จุดเด่นของงานค่ะข้าวเม่า สีสวยเลย อีกอันหนึ่ง มีสองบ้านเลยเนี่ย ข้าวเม่าแม่น้อยห่อละสามสิบห้าโอ้ย โบราณย้อนยุค <laughs> อยากถ่ายนานๆ <laughs> เออข้าวเม่าย้อนยุคจ้ะนี่ดูเถอะเขาทำ น่ารักจริงๆ มีหลายสีหลาย มีคุก
อันนี้ห้าสิบบาทอันนี้
สี ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียว ข้าวกำโอ้ยน่ากิน
จะมีเหรียญสิบบ้าง มีทอนเหรียญสิบ
มะพร้าวนึ่งสุกเอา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 หนึ่ง
บ่มีเงินเหรียญ แม่น้อยมีเงินเหรียญบ่
ซื้อมาแล้วแต่ว่าอยากกินอีก
บ่มี
อืม
เปิดเปิดมีแล้ว มีแล้วมีแล้ว
เห็นเห็น
อันนี้ก็บ่หวานอันนี้บ่หวาน
คุณสิริมาถ่ายไง ก็เลยอยากกินมากๆเลยได้มาจอย <laughs> เลยได้มา
อันนี้สามสิบห้าสามร้อยอันนี้ห้าสิบ
<laughs> อ่าอันนี้ห้าสิบอันนุนสามอันร้อย
อันนี้ยังไม่ใส่มะพร้าวใช่ไหม
อันนี้บ่ใส่มะพร้าวอันนี้ใส่